แดงเลิกไปแล้ว
แสดงไปแล้วต้มแทนนะต้มแทนนะ
ไม่ได้เรื่อง
ไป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 
สวัสดีเฮียชายพันผ้าเลยครับ
ไป ชับชับ
เดี๋ยวต่อนี่เลยต่อนี่เลย
นี่ ชับชับ
เพิ่งจะรอบแรกยังไม่จบ
อ่า upper upper ปั๊บนะ
พันเลยเฮีย วันนี้คนไม่เยอะ
โอ้
ยัดดี
คนไม่เยอะคงไม่ต้องจับ มันไม่มีไง เป็นไงครับพาลูกไปเรียน
ศอก ฮึบ
แล้ววันแล้ววันเกิดก็จะได้ไปไปไปที่บอกแล้วไปซื้อโดนัทไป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 แจกพวกเด็กที่วัน
บัง
อ๋อเหรอ
นี้เนี่ยอ่าแล้วก็ happy birthday กันแต่วันนี้ก็วันตรงคือเมื่อวาน แล้วก็มาไปกินในไอ้ไอ้ซูชิโอ้โหอายุสิบเอ็ดหนักก็เท่าผมแล้วว่ะโอ้โหกินเก่งจริงลูกสาวก็ก็ก็เลยบอกว่าเออ
ศอกศอกงัดเอา
กินได้ก็กินไปก่อนเฮีย
โอ้โหผมกินจนผมบอกเฮ้ยโอ้กินก็คือพอลูกโอ้โหแบบปลาปลาสิปลาสิชอบมากปลาแต่ผม
ดึง โอ้ยขาตายแล้วเฮียขาตายเอาดู
ขยัน บอกเฮ้ยกระโม่โห
เอาดู
กินจนเหนื่อยอะโอ้โห
ฮุบมา
ตอนเด็กยังโอเค
ฮุบมา
แต่พออายุเยอะมานี่
มัดตรง
เออไม่ได้
พอเด็กผมเลิกเลยไม่ไหว
ซับนี่
กินกินผมไม่เห็นแต่กินแล้วไม่เหนื่อย
ไป จับจับเออรับ
ไอ้กรดไหลย้อน
ไม่ไม่ใช่กลัวกลัวพวกพยาธิ
เออรับนี่ ได้
แต่ชอบ
ครับไปมีแอมโมเนียให้ดมนะครับ
โอ้โหกระโม่เฮ้ยติด
โยกขยับโยกขยับ
อร่อยชอบเลยจัง
ชักไป
เขากินเยอะเฮียก็ต้อง
ชักไป ชักไป
พาเขาไปรีดน้ำมันรีดน้ำหนัก
ชักไปชักไปชักไป
ก็นี่แหละว่าจะลากมาแต่ว่ามานี่ก็ได้ป้า
ออกกำลังกาย เออ
นี่
จะไล่เหนื่อย
โยกไปดึง
ที่จริงอ่ะลูกสาวอะเหมือนผมอะพามาซ้อมมวยอะดี
ปึ๊บ จับนี่
สาวก็ชอบพวกก่อนเตะเรื่อย
อ่า
ไปโยกไป
โอ้เราไปติพอไปโรงเรียนมันกิจกรรมเยอะลำเลิมเยี่ยมก็เลยแบบไม่ได้
ฮุบไป ฮุบไป แอบไป เกี่ยวขาเวียงเกี่ยวเวียงเวียงขึ้น
ไม่เสาร์อาทิตย์เฮียต้องดึงมาเสาร์อาทิตย์อะ
ชึบ
มันหยุดอ่ะ
ชับนี่โยกไปโยกไป
ในหนักกับผู้หญิงกับลูกสาวอ่ะ
โยกไป
เหรอครับ
ประตูตึงตึง
สองนาที
ตึงตึง เฮ้ยยัดไปแกลูกกีบแกลูกกีบ
พันเลยเฮีย
แทงแทงเลย
เดี๋ยวพร้อมจะได้ลงเลย
เกี่ยวออกข้างเลย
ทีมาเปลี่ยนข้าง
โอ้ยผม
อ่า
เยอะ
ไปทีเบียงข้างปั๊บ
นึกว่าถีบถีบสองทีแล้วเข่าอะ
แทงเฮียอย่างนี้เฮียออกมานี่เลย
โอ้ยตัวนั้นผมคอเลยอะขาห้อยเลย
ค่อยทุกคนนะฮะ
แทง
เอาไหว
เฮียถีบขวามาเฮียถีบขวามาถีบขวาถีบขวา
เดี๋ยวสวยเผยอย่างวะเนี่ย
ถีบขวามา แทงเอาไหมไปนั่นแหละแทงนั่นแหละเฮียต้องไปอยู่เดินมาเดินมาทีปุ๊บปุ๊บไปแทง
เข้าข้าง
ครับเข้าแทงเข้าข้างเลยแทงเข้านี้มามารอบหนึ่งลูกกีบอุ้ยแทงโอ้ยยับนี่
สิบวิ
เทียบ